กล้ามเนื้อคอทำงานอย่างไร ทำไมถึงปวดง่ายกว่าที่คิด รู้ไหมคะ ศีรษะของเรามีน้ำหนักเฉลี่ยถึง 4-5 กิโลกรัม กล้ามเนื้อคอจึงต้องทำหน้าที่เหมือนเสาหลัก คอยพยุงและเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะหันมอง ก้มหรือเงย กล้ามเนื้อคอทำหน้าที่อะไรบ้าง 1. พยุงศีรษะให้มั่นคง 2. ช่วยเคลื่อนไหว เช่น หมุนซ้ายขวา ก้มเงย 3. เชื่อมโยงกับระบบประสาทและการหายใจ เพราะบางมัดอยู่ใกล้เส้นประสาทและหลอดลม ทำไมถึงปวดง่ายกว่าที่คิด เพราะกล้ามเนื้อคอเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ต้องทำงานหนักเกินจริง โดยเฉพาะการก้มเล่นมือถือ Text Neck Syndrome นั่งทำงานหน้าคอมนานๆ นอนหมอนสูงหรือตะแคงคอผิดท่า ความเครียดสะสมทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งตลอดเวลา ผลที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ปวดคอ แต่ยังตึงบ่า ปวดร้าวขึ้นหัว หรือเวียนหัวได้เลยทีเดียว แนวทางดูแลและฟื้นฟู 1. ปรับท่านั่งและการใช้งานมือถือ 2. ยืดเหยียดคอเบาๆทุกชั่วโมง 3. ประคบอุ่นเพื่อลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ และหากปวดเรื้อรังควรให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยคลายกล้ามเนื้ออย่างถูกวิธี ที่ siri care center เราใช้เทคนิคเฉพาะ เช่น กัวซา กดจุด ขยี้เส้นลึก เพื่อคลายกล้ามเนื้อคอที่ตึงเกินไป คืนสมดุลให้ระบบประสาทและการไหลเวียนโลหิต การเข้าใจว่ากล้ามเนื้อคอทำงานอย่างไร จะช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ตรงจุด และไม่ปล่อยให้ปวดคอเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตค่ะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ siri care center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ